ก็อย่าลูกสาว ซื้อตัวละตัดได้กวงเก้าพันแปดเนาะ กี่นิ้วตัวตัดไม่เห็นมันออกมือเบอ
กว่าบ้าเลยไปชวนแล่นเหรอเจ้า
ซื้อตัวตัดได้เก้าพันแปดซื้อจานดาวเทียมไม่อันหนึ่งกันสามพันเก้า ไม่ใช่ได้ได้แต่ว่าซอยอ่ะไม่เบียร์ถือปลั๊กสามทาง อ๋อ เบียร์ไม่ป้อกันเนี่ยพอดีซื้อเครื่องซักผ้าจะมาวัน ที่น้อยร้านบางนั่ง เครื่องซักผ้ากาเต่าน้อยอ่ะร้อยเจ็ดสิบ ก็ลดราคาเอ็นโตกไม่ใช่ลดราคาปกติเครื่องซักผ้าก็มีโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควพ่อหนึ่งกาเอตัวหนึ่ง อมูรถเพื่อโจจริง ตังไม่ป้อ พอดีปีนี้ลูกสาวยังไม่ได้โอนเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้โอนกาปีแล้วได้โอนตั้งกึ่งโกมปีนี้ได้เปล่าหม้อเป็น เฮ้ยร้อย ลำบากแล้วจันวะ เปรกเปรก
เล่เล่ไรไร
หมายถึงว่ามาอยู่ที่นี่ไม่เกียดอ่ะนี่ขา เห็นมาอยู่กรุงเทพมาอยู่ปากใต้ตำไรอ่ะกรุงเทพอยู่ไม่ได้อากาศร้อนจุงเบย อ๋อ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันไม่สบายมันปากปะนังอ่ะบองตง
ไอ้ไรอะลูกบองตง ไม่รวยไรบองตงแต่ในตัวมันบองตืบรัดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย
มาใจอะวะมาก็ไล่พอตาน พอตานเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมองดุกๆอ่ะ นอนไม่เคยรับเลยจงนี้ เปิดเฟซตลอดเลยอ่ะ ก้าวไปเลยมั้งดักเฟซจ้านจนโพดโหลบเจียนมากกว่านั้น
รู้จักอีเล่น
รู้ไหมนี่ติดตอนก้อนนี่ติดสัญญาณไวไฟ
ใจอ่ะ
เน็ตไง
อ๋อเน็ต ตีไอ้ไอ้เน็ตเตียบจากตอนก่อน อย่าไปยุ่ง
เล่นกันทุกวันจำโยมันจะคอยได้นอนเด็กมันไล่มาตั้งโยดเลยอ่ะเห็นไหมก้าวแล้วเห็นไหม คงไกลนะคงยันนั่นแน่ เด็กจ้องมาลุยแม่ที่หลบตายตายวงเนี่ย จังเชียวโอ้จ้องข้อความไปด้วยแม่
ไอ้กองจานกองจานอ๋อไม่จานลืมไป ตอกขึ้นใจอ่ะตึนเหนื่อยแล้ว ก็ไอ้จงเกวดไม้
เดี๋ยวไปอ่านเลยก่อน แหวนกับมาไม้แหละตาก็ไม่ดี อ๋อดีปอบเร็วแหวน อ๋อยัดแนมเปลือกลูกเมี่ยง อ๋อ อ๋อแม่ครัวโรงเรียนไอ้เล่นเควสกันแม่ครัวแค่นี้ ส่งไลน์มาแล้วแม่ครัวเล่นไลน์กัน กับข้าวเป็นไงมั่งโอ้ อาจารย์กินเกี้ยนพื้นแล้ว
เล่นอยู่พฤติพิมพ์ไม่โต ก็ก้อย
ก็ใหญ่กูอะ
โล
อืม
ยัดแม่ม
ลาลบมาแล้ว ก็เห็น ว่ากินเกี้ยนพื้น
ก็ก้อยสระอี
อ่านอนนุ่ง ก็ไก่สระอีนอนนุ่ง ร้อยเกี้ยนเพื่อร้อย
อ้ออีบหมอมา อ้ออาง ย่อยักษ์
ปิดแล้วอ่ะ กลางไทยนะ อ๋อเออปิดแล้วโยมเออไม่ไม่ใจร้อยแล้วเอาหมอมาออกใจรอเรือนะ เออว่าใจนั่งซื้อมันกอดกอด กินร้อยหมาก แกงปลากุ้ง ไม้เนื้อปลายังแต่อย่านัด ส่งแม่แม่ขวดโรงเรียนได้โหลมั่งนี่ ส่งกันทั้งวันเล่นเล่นไล่กันอยู่ตลอดเลย นี่กา ใบใจอยู่แล้วฉันนั้นส่งไปส่งมากันตั้ง อ่าแม่ขวดส่งกลับมาแล้ว ส่งว่าปือวะ ตำให้เด็กเลวอย่างปากปลีดอ๋อไปว่าอ๋อ
ฮักได้ฉิกฉิกก็ใจมันเต้นดึกดึก คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากทำมา ฮักไม่ฉิกฉิกถ้าฮักยังไม่ฉิกฉิก คิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย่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  เย่เย่เย่
อ่าเนื้อปอไปประในเราโอมาไว้ตรงนี้น้องมาถูกกัน ถูกกันเออดอกบัวกันพอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกลตั้งไว้ในถาดนะน้องว่า ธุรกิจเออธุรกิจเมืองนคร รวยคนคนเราอ่าดื้อ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญพี่น้องแควนแควนพี่ที่ใครดอกไม้อยู่ตรงนั้นวันนี้มาด้วยให้กำลังใจแล้วคนคนชาลาดพี่กูเชื่ออเมริกาลาดว่าอิดกับเมื่อจับได้หลอกกับกูอ่าดื้อ กูไปเจอลุงม่วงกว่าว่านไหมยายลุงม่วงเจอเนื้อ
ให้ลงได้แต่รู้มาที่เมืองเป็ดไม่ไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเป็ดวันนี้เราก็หวานเจี๊ยบเราก็ลงได้แต่หวานเจี๊ยบเลย
อ่าเออมึงว่าเปลือว่าพวกไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แต่แกว่าเปลือ
ให้มาหวานแรงเราก็เปรี้ยวๆหวานหวานกินกับเกลือได้แล้ววะ
อ่าเออ ฉลาดคนคนนี้ฉลาด ฉลาดเออฉลาด ฉลาดร้อยแหละอาดือจังหวะนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็ควร ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์โจกแต่กันแล้วกูเครียด อาเดือปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนปีเศษเส้นรูป้ามาแคว้นไว้ทำกิ่งยางพอเห็นโจรเอ่อพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงรองบอกเจ้ามันรองเพื่อ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
อ่าเออ ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียนอ่าเออวันนี้วันเที่ยงอ่านกูไปในสวนยางกูไปในสวนยางไปเห็นโจรยืนแขวกขี้ยางกูอยู่พอดีกูโมโหไม่ใช่ทำพลึกขี้ยางจุนนะอย่างนุกเลยมึงไปกับใครไปเห็นโจรไปกับเมียไปกับเมียเออ เมียมันเห็นว่าโจรหลักขี้ยางกูวิ่งพ้นเสาตุ้ง เมียว่าดูดูดู มันวิ่งไปทางปลาดู พ้นเสาตุ้งไปแล้วดู หิวไปประมาณยี่สิบกิโล อ่าเออ พ่อเมียมึงกับนุกพ่อเมียกูชอบแก่ตายกับบ่าววีอัน นานเออเอกชัยไปเล่นไปถูกรอบ ด้วยความที่ชอบบาวีเออ ร้อยตาย ชอบมากชอบมาก อะไร นี่แรงถึงว่าเมียมึงชอบบาวีชอบขนาดไหนชอบขนาดนัก ชอบใครกับบาวีเมียกวนอ่านเออกลางคืนคืนไหนนอนไม่หลับก็เปิดเพลงบาวีนะเอาเคยกูทำกีตาร์นอนดีด นั่นเออ มันดึงปลายให้ตึงแล้วก็กิดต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 ิว เมียเออมันดีดไส้คาดเป็นยุ่มยุ่มมึงกันแหละ อ่าเออนกกีตายวันนั้นลูกเบ้ามาเห็นลูกเบ้าว่าทำไรอ่ะปอ ทำไรอ่ะแมงแม่ดีดกีตาร์ปอลูกเออว่ะ ลูกเบ้ากลมเล่ติงอืมร้อยนะกีตาร์ปอใช้กองลุยนะว่ะ ใช้กองนุยไม่มีใจอ่ะมึงว่ากลัวกลัวของมึงอันกีตาร์โปงของปอกีตาร์ควายอ๋อ นั่นเออ ถือว่าแน่นอนไม่เครียด
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพนี่มันเดือดร้อนมาถึงชาวใต้บ้างไหม
ครับพี่น้องชาวใต้ไปอยู่กรุงเทพก็ต้องย้ายกันมาลำบากหน้าเบ้าผมย้ายไม่ทัน
ทำอาชีพอะไร
เทพดูดลงจากบัลลังก์ใต้พล
ลูกกระโดดลงไปทำไมล่ะจ๊ะ
แกหนังกวางข้าวโสรายุทธโสรายุทธประกาศว่าตอนนี้กรุงเทพน้ำท่วมมหาศาล หน้าเบ้าว่ามหาศาลไม่นานจ้านต้องจมอย่าอยู่เลยดูดว่าตายโห้งพอ ทำค่ารุ่นมาถึงล้านเบามันตกเลย เราทำปลื้อนี่จะเจ็ดร้อน ฮ่าจะจี เออนี่กูยังนึกไม่ออกเตี้ยหมอซอย ว่า คือ ฮ่า ไร ว่ากูนึกไม่ออกนะ กูนึกไม่ออกที่นี่ว่า ว่าปีเคยก้องหนาจ้าวันเคย
แล้วพี่เคยของหน้าเจ้าเคย
มึงนึกเลยที่
พี่เคยของหน้าเจ้า ถ้าว่าพวกหน้าเจ้าเราอยากหน้าเคยตึงพี่เคยของหน้าเจ้า ไอ้รอยอยู่อ่ะ
พี่เคยของเคยของของหน้าเจ้า
ถ้าหน้าเจ้าได้พวกเราอยากหน้าเคยตึงเกี่ยวว่าไอ้รอยพี่เคยหน้าเจ้า เคยหรอพี่เคยหน้าเจ้า
พอมึงอันเลย
อ๋อเออจริงดอกนะ
แต่พี่เคยหน้าเจ้าเดี๋ยวเคยโล
เออแม่กูแกว่าหน้าเจ้า แต่พวกแม่กับพี่เคยหน้าเจ้า โอ้ไอ้ร้อยลาว
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ผมดัดเล่นกับไอ้ไอ้หมอกับ
อ๋อเหรอ
ครับ
น้ำท่วมกรุงเทพนี่เราก็ได้ช่วยกันเห็นป้าจอยก็ช่วย
กับป้าจอยประกาศทุกวันเลยในงานคนไทยไม่ติ่งกัน เชิญนะคะรายการก้องป้าจอยก้อยเก้า
พี่น้องที่ได้ควังอยู่ในขณะนี้นะคะนาก็